โอ้นี่บ้านกาลืมนะครับ บ้านกาลืมนะครับผม
อืมบ้านกาลืม
อ๋อ โอ้บ้านหลังนั้นคืองามแท้เห็นไหม อันนะ <laughs> บ้านเพิ่นรวยเพิ่นมีเงินเฮ็ดเนาะ
บ้านกาลืม
ที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน ตรงไปนะครับ อ๋อบ้านกะลืมหมดนะยาย
แม่นติ
ขับรถช้าๆนะครับชุมชน ระวังยาก มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเลย มีแต่คนรวยๆนะครับบ้านกะลืม บรรยากาศร่มรื่นเป็นตาเย็นสบายอยู่บ้านเพิ่น ทางโค้งนะครับ มีไฟสว่างในบ้านนะครับโอ้ดี โอ้บ้านหลังนี้ก็งามพี่น้องเอ้ยบ้านผู้ใดน้อคือเฮ็ดงามแท้เนาะ อ๋อบ้านกะลืมจ้ะนะ บ้านกะลืมที่พระธาตุแล้วเห็น
เดวัดเห็นบ่
ไหนอ่ะอ๋อวัดบักไงครับ
เดพระธาตุน่ะ
ไงครับ
ที่เรามาน่ะ
อืม
บ้านอีบีหลังไหนเนาะ
อืม
บ้านม่วงแปดกิโล อันนี้บ้านน้องกะลืมบ่เนี่ย
อืมออกไปนี่มันบ่
แม่น
อ่าฮะ
บ้านกาลืมแล้วก็บ้านน้องกาลืมอีกต่างหากวะนี่ โอ้ยบ้านกาลืมบ้านน้อง
อืม บ้านที่ เคยมาเที่ยวเบิ่งหมอลำ <laughs> สี่สิบปีแล้วเบิ่งมาเบิ่งอีหยัง
ว่ารับยังเขามาเบิ่งเดือนเพ็ญบ่
เดือนเพ็ญ <laughs> จะจำบ่ได้แล้วครับโดนละ อันนี้บ้านอะไรยาย
บ้านน้อง
อ๋ออันนี้วัดวัดที่อันนั่นน่ะเนาะวัดที่มีอันสีมานะยายเนี่ยข้างหน้าเนี่ย ขวามือนะ
อ๋อ
เนี่ย จำต้นยางได้เออแมน
นี่บ่ นี่ใบเสมาบ่
ใช่คือบ้านเฮาน่ะ
อ๋อ
คือบ้านหินตั้งแบบลักษณะคล้ายๆกัน
จ้ะ
แมนนี่แหละ อันนี้เป็นบ้านน้องนะครับบ้านน้อง
บ้านน้องกะลืม
บ้านน้องนะครับ ขออนุญาตเจ้าของบ้านเด้อขออนุญาตผู้นำหมู่บ้านนะครับ เฮ็ดคลิปบ่ได้หวังหยังครับแค่ว่า มาเอาบรรยากาศไปซื้อมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม ชุมชนอยู่ติดๆกันครับทุ่งไร่ทุ่งนาก็อุดมสมบูรณ์ ข้าวก็งามงามเขียว เขียวชอุ่มเลย
บ้านดอนขี้เหล็กเด้ที่เราไปเบิ่งกันเดือนเพ็ญนะ
อ้าวบ่
นี่บ่
แม่น
ลงไปนี่บ่
แม่นวะจำบ่ได้ร้านโดน
โรงเรียนบ้านกาลืม
อืม
บ้านดอนขี้เหล็ก
อ๋อบ้านดอนขี้เหล็ก
บ้านแต่ง
อืมบ้านยายแตงบ่ คลิปนี้ขอเป็นสี่นาทีนะครับเพราะว่ามัน บังเอิญอยู่บ้านอยู่หมู่บ้านพอดีบ่อยากปิดคลิปนะครับผม ยาวนิดนึงนะครับคลิปนี้ อันนี้บ้าน หนอง บ้านหนองก็ลืมมันติดกันเนาะเพราะได้เอิ้นใส่กันเนาะ
แม่น
ต่อไปก็เป็นบ้านไผ่ล้อมบ่ตรงไปบ่ <laughs> จำบ่ได้ เอาบรรยากาศมาสู่เบิ่งพี่น้องเอ้ยเป็นตาเบิ่งอยู่เด้ ขับช้าๆครับขับไปเรื่อยๆขับรถ
สี่สิบห้าสิบ
สี่สิบห้าสิบนะครับขับช้าๆแต่ว่าดูในคลิปมันอาจจะเร็วนิดนึงนะครับผม วัดเวฬุวนารามนะครับ โอ้คลิปนี้สี่นาทีคือสิบ่จบดอกสี่นาทีครึ่งละ อ่ะเป็นห้านาทีก็ได้ครับ <laughs> เบิ่งเพื่อนๆกันแล้วกันครับผม แต่เพิ่นเป็นชั่วโมงก็ยังมีคนเบิ่งของเพิ่นดอก อันนี้ก็เบิ่งให้กันเด้อพี่น้องเอ้ย จะหานาทีแล้วครับ
อืม
โอ้สวยงามบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องอาจจะบ่ชัดปานใดเด้อภาพก็ได้ อาจจะเป็นเบลอๆนิดนึงครับแสงอาจจะบ่พอดวงอาทิตย์ใกล้สิตกแล้วครับใกล้สิลับฟ้าแล้ว ก็อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผม ออกทุ่งนาบ้านหนองแล้วครับ คลิปนี้ขอตัดส่ำนี้นะครับผม ขอบคุณครับ